สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Parkmalody นะครับผมวันนี้ตามหัวข้อคลิปเลยของเรานะครับ คือเราจะเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกการบวบใช่ไหมสบวบ
ไม่ มันคือการอะไร swap
นะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
switch
สวอปวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญทางการแหย่รูจมูกของเรานะครับแนะนำตัวหน่อยนี่คือ
อ่าฮะ อันนี้คือพี่แซน
พี่แซม
คนที่ทำขนมให้กับเรานะครับนี่
ใช่ผมบอกเลยว่ารู้จักกันตอนที่หนมรูใช่ไหมหนมรูไปซื้อหนมรูซื้อบ่อยมากหนมรูซื้อบ่อยจริงๆแล้วหนมรูก็มาบอกกายว่าเฮ้ยร้านนี้อร่อยมาก และกายก็ค้นหาอยู่แล้วพอเจอก็ถูกใจ
ใช่ ตอนแรกพี่หนุ่มบังคับคือเรายังไม่มีขนมขายเรามีแต่ตู้เปล่าเลยทุกคนเรามีแค่ตู้นี้เว้ยตู้เปล่าแล้วทีเนี้ยพี่หนุ่มบอกว่าพี่ไปซื้อมาให้แล้วคุกกี้ก็ไปซื้อร้านแต่มา10 ชิ้นเป๊กเอามาขายเลย
เอาไปบ่อยจริงไปบ่อย
เป๊กเอามาขายเลย10 ชิ้นก่อนพอพี่ชิมปุ๊บอ้าวอร่อยอร่อยอร่อยก็เลยบอกว่ากลายไป contact มาสรุปเกลายเป็นว่าสนิทกันแล้วทีนี้
ใช่ ถูกต้องวันนี้
คอนแทคคืออะไร
contact อ่ะ
ที่เอาไว้ใส่ลูกตาน่ะ
เนี่ย ใส่สายตา
อ๋อตอบมาสิ
ก็ใส่สายตาไง contact อ่ะ
คอนแทคคือการใส่ลูกตาเข้าไป
เอาดี
ใช่
เอาดีๆคือคอนแทคคือการใส่ลูกตาเข้าไป
ไม่ก่อนอื่นอ่ะ
เอาผมถามเองคุณคิดว่าคอนแทคคืออะไร
รู้จะถามไหม
common sense เดา
ไม่อย่าเพิ่งก่อนมึงจะ contact อะไรกันอ่ะมึง contact กับพ่อมึงก่อน
เอาอยากรู้เลยคุณอยากรู้
ไม่รู้ไปตอบมา
ใครเริ่มคนแรก
ก็เลยนะผมต้องไปแคะขี้มูกก่อน <laughs> ขั้นแรกเลยที่กูรู้สึกว่ากูต้องทำเนี่ยคือการแคะขี้มูกก่อนเดี๋ยวผมมาไปแคะขี้มูกก่อนทุกคน
เอาจริงจังนะเนี่ย
แม่ก่อนเลยแม่เปิดเลยแม่อะ
เฮ้ยกลัวน่ะ
ต้อง มีตัวอย่างเปล่าให้ป๊าก่อนดีกว่าให้ป๊าเปิดดีกว่ารอไอ้ป๊ามาเปิดล้างมือด้วย
ล้างแล้ว
ไหน
เขียนชื่อที่ตัวคิดอะ
มันเรียกว่าอะไรนะคลิปเหรอ
คิด
คิด
คลิปอ๋อ
KIT
ล้างมือครับ
ผมล้างหน้าล้างแกไปแล้วไง
เออโอ้ยเยอะแยะ
ล้างมือครับล้างมือครับสองมือสองมือ
ตัวตรงไหนครับ
ทำไมเราเสียงทำไม
โอ้ยเปียกๆมึงได้สงกรานต์หรือไงเนี่ยทุกคนตามหลักแล้วเราต้องตรวจโควิดสม่ำเสมอด้วยซ้ำเอาจริงแล้วอะ
ใช่อย่างของพี่กับกายอาทิตย์ละครั้งเท่ากับว่า
แต่มันมีเขาเรียกนะไอติเจนนะแอนติเจน
แอนติเจน
แอนติเจนการออกซิเจนในเลือดเนี่ยมันคืออะไร
ไม่ใช่ ค่ะแอนติเจนอ่ะจริงๆคือตัวแอนติเจนมันเป็นการตรวจหาเชื้อโควิด
อ๋อวิธีการตรวจมันเป็นยังไงครับ
ใช่ ก็คืออย่างโควิดมันเป็นการติดต่อทางเดินหายใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวิธีตรวจก็คือเป็นการ
ครับ
swab จมูกคล้ายๆการตรวจไข้หวัดใหญ่อะค่ะเวลาเราไปหาหมอหมอก็จะ
อย่างนี้ใช่
swab จมูก
อ๋อ
อ๋อคือเข้าใจ
แล้วมันแทงอ๋อไม่เข้าใจหรอก มันแทงลึกปะ
ก็ลึกค่ะ
ตายแน่
ถึงสะดือเลยค่ะ
ไม่ใช่ตรวจได้นะ ไม่ใช่ตรวจโควิดได้เลย
การแทงมันก็ประมาณนี้ แล้วบอกเขาไม่ได้แทงท่านี้เขาแทงท่านี้นะแล้วกดลงไปอย่างเงี้ยนะ
ไม่แต่นี่ดีว่าแฟนอะแทงให้แบบละมุนมากแต่ถ้ามึงไปเจอคนอื่นอะแบบพยาบาลที่แบบเหนื่อยแล้วอะ ตึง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 อย่างนี้เลย
จริงๆเคยเห็นในคลิปอะที่เขาแบบแทงแบบ
การซ้อมหักเลยไปปั๊บ
มา
ตึงตึ ตึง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  เอาละฮะ
คืออันเนี้ยจริงๆอ่ะปกติอ่ะบางคนเขาก็ swab จมูกข้างเดียวแต่ว่าคือแซนอ่ะเคยกักตัวแล้วที่โรงแรมที่กักตัวมันจะมีแบบต้องตรวจสองรอบเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นอะคุณหมอเขา
อ่า อ่า
swab สองข้างน่าจะเป็นเรื่องของแบบพอ swab สองข้างปุ๊บแล้วน่าจะได้เขาเรียกอะไรเหมือน sample เยอะขึ้นนะคะ เออก็วันนี้จะ swab สองข้างเหมือนกัน
โอเค
ข้างเดียวก็ได้
ไม่ต้องสองข้าง
เอาจริงผมอยู่แต่บ้านเลยถ้าเกิดว่าผมติด
อ้าวแกอยู่แต่บ้านแต่พ่อออกข้างนอกพี่ออกข้างนอกแล้วเราไปเจอกันที่บ้านมันก็มีโอกาสเหมือนกัน
มันไม่ตกคนนู้นก่อนนะ
ฮะ
ถ้าเกิดคนนู้นไม่ติดผมก็รอดแล้วไง
ไม่ได้ต่อไป
เป็นตัวแทนหมอ
ต้องทำไงครับ
เงยหน้านิดเดียวค่ะ
นี่ไงนี่ไง ได้ airtime แล้วมึงนี่นี่นี่เล่นใหญ่นัก
คำคมวันนี้ไม่ตลกอย่าจบจังหวะมันเป็นมุกผมตั้งใจ
โอเค เยอะ
เยอะไป
มันเป็นมุกเหมือนกัน
เอาละนะ
อ๋ออันนี้
หนึ่งสองสาม หายใจทางปากได้นะ
แสงดาว
เอ้ย
หญิงสาวที่ควรจะมีความสุขที่สุด
ไม่ร้อง
ป่วยเป็นโรคลูคีเมียระยะสุดท้าย
ขอเพลงเศร้าหน่อยครับ
ทำไมคุณทำกับเจ๊อย่างนี้ เจ๊ผิดหวังในตัวคุณ
ลอยออกไป
ในยามที่ชีวิตต้องเผชิญความยากลำบาก
เอ้ย
สิ่งที่คนเราต้องการ คืออะไร
เออ เป็นไงบ้าง
อารมณ์เหมือนเราจมน้ำในสระว่ายน้ำอะ
เออ
มันเหมือนแบบสำลักอะ
เออที่เป็นนักมวยอ่ะ
นั่นมันสำลักคำสิงไอ้สัตว์ เข้าใจมันไม่ได้มุกเลยเข้าใจใช่ไหม บางคนจะนั่งเอ๊ะอะไรวะ โอ้ตอนนี้เหมือนจมูกแบบว่าเฮ้ยแต่รู้สึกแบบมันไม่เหมือนไอ้นี่นะในคลิปที่เขาแบบแทงแรงๆ
มึง
อันนี้ว่า
แล้วมึงดูลุงกับป้าเลยนั่งว่าฉันคือคนต่อไปสินะ
มันไม่เจ็บมันไม่นะแต่อยู่น้ำตามันก็ไหล
เออ
อยู่ดีๆก็อยากร้องไห้ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
นี่คือขี้มูกเหรอ
ใช่
ใช่
เฮ้ยมันเยอะขนาดนี้เลยครับ
ค่ะ ไม่คือ
ไม่ใช่
ไป
มึงเนี่ยก็
จะ
ก็เขาไม่ได้บอกว่าเราก็นั่งคุยอยู่ฝั่งนี้พี่โอ้โหข้างในมันคงเป็นเมือกแบบเยิ้มแบบ
เดี๋ยวก็หยด
อุ้ย แล้วถ้าเกิดว่า
ถ้าขึ้นตัว C คือมึงเป็นโควิด
อ๋อเหรอ
ใช่ตัว C คือเป็นโควิด
แล้วมันจะขึ้นอ๋อเนี่ยมันไหลไปแล้วทุกคน
ใช่ถ้าขึ้นขีดที่ตัว C คือมึงเป็นโควิด
อ๋อ
ตัว C ตัว C
ถ้าเกิดตัวทีคือ
ถ้าตัว T ไม่เป็นโควิด
ปกติใช่ไหม
ถ้าเป็นตัว C คือเป็นโควิดตัว C อ่ะคือย่อมาจากโควิดไง
เป๊กมันไปมันเกินไปแล้วอ่ะ
ฮะ
มันเลยไปแล้วอ่ะ
อ้าวชิบหายแล้ว
ไอ้เป๊ก
ไหน
เนี่ยมันจะไปตัวซีแล้วเนี่ย
ถ้าตัวทีไม่ขึ้นนะคือไม่เป็น
ชิบหายแล้วเป๊กมันจะไปตัวซีแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นตัวทีอะคือไม่ติด
พี่เป๊กมันไปตัวซี
ไหน
พี่เป๊กปักขึ้นตัวซีว่ะ
อ้าวชิบหายแล้ว
เพลงนี้ต้องขึ้นแล้วนะยาก
จริงปะเนี่ย
เป๊กปักขึ้นตัวซีจริงๆพี่เป๊กมึงมาดูดิ
ตลกแล้วป๊า ตลกแล้ว
อ่ะผมไม่ได้โม้
ขึ้นตัวซีเหรอ
ใช่
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
มึงแกล้งกูตัวซีอ่ะคือไม่ติด
ฮะ
ตัวซีอ่ะคือไม่ติด
ตลกแล้วป๊าตัวซีย่อมาจากโควิด
อ่ะเดี๋ยวกูไปเข้าอินเทอร์เน็ต
นี่ไงกูก็ตัวซีเหมือนกัน
เนี่ยเห็นไหม กูคิดไปแล้วมึงหลอกให้กูหลอนไม่ได้หรอก จับพิรุธมึงได้อ่ะเฮ้ยจริงเหรอ แม่งไม่ได้มีความเนียนเลย กูไม่ได้มีความเนียนเลย
ไปเรียนมาใหม่
แม่กับพ่อใครก่อน แม่ก่อนไปเอาล่ะคุณยายวันนี้มาตรวจเบาหวานนะครับ คุณยาย
อุ้ยใจเต้นอ่ะ
เอาน่ะ
คุณไม่สนใจจะแคะขี้มูกหน่อยเหรอ
ใจมันเยอะๆได้เลยตัวชัด
เก็บขี้มูกไว้ให้เธอ หนึ่งถุงมือตอนหนึ่งคนนะครับแม่ไม่ต้องร้องไห้มึงแม่จะร้องไห้เว้ย
ยังไม่ทันแทงเลย
ไปตรวจแล้ว แม่จะร้องไห้อ่ะจับมือแม่ไว้แม่ต้องการกำลังใจดูหน้าแม่เดี๋ยวแม่ร้องไห้แล้ว
ยังไม่จับอะไรเราก็แย่ ทุกคนชอบแบบ
บอกมาทองคำอยู่ที่ไหนลองมาเลย
ไม่แม่
ไม่ใช่
นะ
ใจเต้นจริงๆเหรอดูดิ
ไอ้ฮามึง
ใจเต้นตึกๆเลยอ่ะ
แม่ทำไมแม่หายใจทางปากเอา
ไม่ต้องกลัวเป็นโควิดนะกลัวแย่เนี่ย
อ่ะเอียงคอนิดนึงหายใจทางปากนะ
ไปจับมือแม่ไว้เดี๋ยวแม่ดิ้น
ให้
แทงมากกว่าเดิม
ฟรีสไตล์
หนึ่งสองสาม
ไปจับมือแม่จับมือแม่ไว้ไปจับมือแม่ไว้
หายใจทางปาก
แม่ไว้จับมือแม่ไว้
หายใจทางปาก หายใจทางปากอย่าหนีเลย
จับมือแม่หน่อยให้กำลังใจ แม่แม่คิดว่าข้อหาใครจับมือหน่อยใครไม่มีใครจับเลย
จับมือ
ไม่เหมือนไก่แล้ว
อีกรอบนึงนะ
ขอดูมุมนี้ชัดๆเอง
เจ้าหน้าที่
จับไว้จับไว้จะได้ปากจะได้ปากจะได้ปาก
พ่อดูหัวเราะสะใจมากเลย
ไก่มากเลย
ร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว น้ำตามันไหล
จีอ่ะ
น้ำตามันไหล เบาเบา
แต่ข้ามือเบา
ใช่เบา
แต่มัน
มันจะกระจีมันจะจี
เราไปเจอโรงพยาบาลที่เขาเนี่ยให้เลย
อุ้ยถ้าโรงพยาบาลไม่กล้าแน่เลย พยาบาลหมอต้องหยิกเอาแน่ๆแบบเนี้ย
แต่จริงหมอเราอยู่นิ่งๆสิอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ต้องมาเวรนะหมอ
เอาใส่แมสต่อไปตาพ่อครับผม เหมือนกับว่านี่เป็นผู้ช่วยคุณหมอ
เป็น ไม่พยาบาล
แต่ว่าพี่เป็นแบบผู้ช่วยคุณหมออย่างเงี้ย
หนึ่งคือผู้ช่วยคุณหมอไม่ได้ใส่รองเท้าแบบนี้ รองเท้าน่าเกลียดมากเลย
ช้างอะไรช้างดาว
คนไข้ครับฝากด้วย
ไม่ได้
อันดับแรกเราต้องเขียนไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ครั้งแรกหรือเปล่าครับ
อะไรครั้งแรก
หมายถึงว่ามีเมียพ่อ อุ้ยของพ่อไปให้แบนแย่แล้วก็ออกมาอย่างนี้ครับพ่อ
อ๋อได้ฝั่งหนึ่งใช่ไหม
ให้มันงอแล้วก็ออก
ตาด้วยเลยมัน
อ่ะพ่อก็ตลกเหมือนกันนะเนี่ยวันนี้
จริงนะมันออกตาได้เลย
นะ
มาต่อมันเชื่อมกัน
หายใจทางปากได้นะครับ
หายใจทางปากได้แล้วพ่อ
นี่เลยเขานิ่งว่ะ
นี่
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยยอดอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตาเคืองใช่ไหม
เดี๋ยวทำนี้
อ๋อ
ไม่นิ่งเลย ไม่นิ่งเลย
ขำแม่เลย
แม่อะไรไม่รู้
ขำแม่เลย
โอ้ปากแบบว่า
โชว์โอ้แบบว่าโชว์ขึงนะแม่ใครพ่อขับเลย
โถ่
เฮ้ยอย่ามา
เสียหมด
รอดูรอดูขึ้นให้สัตว์
โอ้ยเชื่อ
ของแม่ขึ้นตัว C แล้ว C คือโควิดนะฮะ ก็เรียบร้อยตอนนี้
เรียบร้อยของพ่อขึ้นตัวโควิดเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้มันมีตัว antigen test kit ขายทั่วไปใช่ไหมคะทุกคนเราอยากให้แบบพอทุกคน test เสร็จปุ๊บใช่ไหมก็ทิ้งใส่ซองแบบนี้หรือว่าถ้าที่บ้านมีถุงขยะสีแดงอ่ะก็ให้เอาขยะพวกเนี้ยทิ้งลงขยะสีแดงแล้วก็มัดปากถุงเขียนว่าเป็นแบบขยะติดเชื้อเขียนว่าเป็นแบบโควิด antigen test แล้วก็เขียนว่าเป็นผลลบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะเราจะได้เป็นการบอกพี่ที่แบบเป็นคนเก็บขยะว่าอันนี้มันคือขยะติดเชื้อนะจะได้ save กับคนเก็บขยะด้วยนะคะ
ใช่ดีเลยเอาว่ายังไงก็ฝากให้ฝากหน่อย
ฝากร้านนะครับร้านขนมครับแซนพูดเลยครับ
ก็ฝากร้านขนมของเราด้วยนะ ชื่อร้านว่า snacks_bkk นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็มี product หลักๆ จะเป็นพวกคุกกี้แล้วก็คอนเฟกที่สามารถที่จะส่งไปรษณีย์ได้ แต่ว่าพวกเค้กค่ะ สถานการณ์ดีขึ้นร้านกาแฟเปิดก็แวะมาที่ My Name is Coffee ได้นะคะ
ได้
ไม่เลยทุกคนจากใจผมแบบ confirm ว่าอร่อยจริง
จริง
ผมเจอเขาก่อนที่จะมาขายด้วย ผมพูดแค่นี้ว่าผมกินมาก่อนและกินมาตลอด
มึงจะขิงกูทำไมฮะ
กูเจอก่อนไหม ไม่มีปัญหาอะไรทำไมล่ะ
กูยอมก็ได้
เดี๋ยวจะให้ไปขึ้นเป็น LINE@ ไว้นะ
ได้ครับ
ช่องทางติดต่อละกัน
ได้ครับ
นะครับผมวันนี้ขอบคุณมาก บ๊ายบาย
บา
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 